สกิดนี่คือว่านัดกันแน่จังหน่อย
เอาน้อยนึงครับเอาน้อยนึงเอายังก็ได้ นี่เอาจับจูดจับจูดอย่างเดียวความสุขพี่น้องคันลองแต่เพียงไรพี่น้องกับเบื่อเอาพระเอกทางระเบียบวาทะศิลป์เอานางเอกคำผลนี่ล่ำใส่กันน้อยเดียวบ่ต้องเอาหลายเพื่อความสุขพี่น้องจักน้อยครับ
บาทเอาศีรษะอายว่า
จังใดค่าย
ให้นางเอกล่ำเกี่ยวพระเอกได้ไปยัง
ว่า
เอาน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งครับน้อยเดียว
ก็จับหยุดคักโพดเนาะเอาเกี่ยวไอ้ก่อนสาหะไอ้ขึ้นก่อนล่ำได้
เกี่ยวไอ้ก้อนบ่
แน่น ใส่ละระเบียบวาทะศิลป์อยู่ใส่ซอยแน่นกแต้ว
มาบัดนี้ฟังล่ำกันจักน้อยพี่น้องเฮา
โอ้ยเขินให้
ลองเบิงลองเบิงกันเนาะ
นั่งถึงมองเชิงยิ้ม ลิ้มประสาน
มีหยังก่อน
ประสานตอบพอได้เป็นเมียนแก่เชิงสู่หมู่ผู้ชาย
โอ้ยคุณพ่อคุณแม่ซอยลูกเด้อ
น้องหากเนาอยู่ใจใช้ทินดินแปง ส่วนบิดามารดาเพิ่นนั้นคงอยู่ทางบ้าน
เป็นบอ
น้ำมาก้อนของน้อง ปัทมานั้นนั่นเป็นเสือ
ได้ยินแต่คนสาคนลือมัน
พาดแต่น้องเอขึ้นแฟนสู้กะบอมี ส่วนว่ากำไฟอายมีน้ำเสือชั้นใด
ซื้อมาจังไหน
โปรดจงไขว่าจะต่ออีนังมึงดูอาย
ท่าท้ายแล้ว
ใช่เอ่ยใช่ให้บอกบาง
จะลูบลงต่ำ
ที่นั่งจะถามไทย น้องอยากหัวจังค่อยคำเห็นใช่งามน้องจังเว้า
โอ้ยนางเอกเกี่ยวไข่เขิน
ให้วันอายนั่นว่ามา เอ้ย คุณพี่เอ้ย ส่วนว่าทางฝ่ายน้องเนี่ยมีสื่อว่าปัทมนัน
ปัทมา
ส่วนอายนั่นน่ะสื่อว่าจังใดเนาะมาลูบรอแท้
ยินคำวอนซ่อนโอ
สวดกับพี่น้อง
แต่บ่เงาว่าโต ปานบ่าพาเอาอัง บานเลียวเบื้องปัทมานาง ปานเทพีพี่บอกาไปหาเจ้ายะตาวอน
มาปากหวานแท้เนาะ
น้องปัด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  คือคำเหมือนก่อน ใจเพียงตอนสนิมหักบ่ออดอาจคงป้องหักต่อนางผู้ชาวฟาง แนวน้ำกาบืนขึ้น บืนเคียงโหงคงลมเท้า เส้นทางหากสองคนเฮา บ่มีทางว่างหวมได้ คำแพงไทย อย่าตาวอนเดนอ เออ น้องปัดผู้งามโก
เอาสวดเนี่ยพี่น้องนาไปเที่ยว
สวดว่าจะมาลำ
นี่บอเขาว่าพระเอกนางเอกไม่ได้พูดเสียงดีๆ
แมน
บ่ธรรมดาเด้ครับบ่ธรรมดาเด้
ว่าสิง่ายไปอยู่ระเบียบอยู่อีพอเอะแล้วสิรับบ่สันเด้
เฮ้ย
เห็นทางนี้บ่เนาะ
เอา
เอ้า
อันนี้มันยังอีกระบาดเนี่ย
เอ้า
เขาก็บ่ใส่สีเขียว
บ่ทางนี้
ห่วย
บ่ต้องจีบกันมักแล้ว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
สิไม่ได้โทรหาแม่ว่าแม่ตัดชุดสีเขียวให้แม่แม่
<laughs> นะครับ
มีแต่สีเขียวแต่
เอาอันนี้นี่คือพระเอกทางระเบียบพี่แม่จักรพันธ์น้องบาทคำ
แมน
ค่ะ
ผุนอันนี้ทางพี่แต้วทางระเบียบทางพี่ตัวน้ำมนต์ชัยทางคำผุน
เอาเขามาอยู่ฟังพี่ปะนี่เขาจีบกันแล้ว
บัดนี้สิให้เพิ่นล่ำจีบกันจะก่อนหนึ่งอันนี้ล่ำแล้วเด้บัดนี้อันนี้กระด้นสดเด้
แต้วสุกัญญา สู่เขาได้ละ
ทางนี้ก็ที่สดที่กัน
เอาแข่งกัน
เดี๋ยว
มื่อนี้แข่งกันพระเอกนางเอกเจอกันมื่อนี้เป็นยังไง
หนูสิล่ำถือกว่านั่นเป็นหยัง
เอาละได้โอกาสบักเพิงแล้วเมื่อนี้
เอาบอกเพิงคักเราบ่เนี่ย
เอา จวดจัดพระเอกคำผุนแห่งขี้ดื้อก็ระเบียบอีกเด้อ
เดี๋ยวนะ
เอา พระเอกตัวนี้มนชัย
กันสี่ก่อน
จะไหนไอ้
เขาต้องซบตากันก่อนเด้
ตบตาปิ๊งปิ๊งกันมันมาค่ะ
แมน เขาก่อนลำ
โอ้ยเสียดายเนี่ยวะ
โอ้ยเขินพระเอกคำผุนให้
ตาซบตาอุลาเกิน เธอเอ่ยเธอมาคือของ ตาสายตาแลมอง ฮัดเมียนท้องกะข้าลานมางามแท้ดอกแม่คุณ
เขินอีหลีเด้อพี่น้อง
ในหัวใจพี่วน มาเห็นหุ่นแม่คนสวย
เป็นจังไหนล่ะไอ้
เจ้าผู้มวยผมดำสง่างามแท้นอน
แต้ว
ผู้ว่าวะจ้า
แต้ว ลำซื้อๆเด้ออย่ามีใจเขาเด้อเห็นเขาก็หึง
พี่แม่ของเจ้าของอยู่พี่แม่
เห็นว่าก็หึงอยู่ดิ
ว่าต้องไปสนใจว่าต้องไปสนใจละ
ของเจ้าของอยู่พี่แม่ หอมแก้มเขาแล้วเนาะ
ฟังทางไอ้คนเดียวพ่อ หยับหยับมาบังดูล่ะ หยับมาอีกแน่
เฮ้ยอย่าไปใกล้ไหล
ยับได้อยู่ โอ้
อย่าไปเว้าน้ำเพิ่น
น้อยเดียวน้อยเดียว
พี่อีหลาอยู่พี่
หยับหยับมาบังดูล่ะน้องสาวเอ้ยไอ้ถามแน่
ถามว่าจังไหนเนาะ
อยู่กับพ่ออยู่กับแม่หรือว่ามีครูสอนสอนเดจังแม่นงาม
แต้วแต้วอย่าไปขนาดนั้นเด้อ
ลานางเอ้ย
ว่าจังไหนจ้า
ถ้าบ่มีครูสอน พี่นี่อยาก
มี
พี่นี่อยาก
อยากหยังเนาะบัดนี้
<laughs> น้องแต้วเอ้ยพี่นี่อยากเคียงหมอน น้ำน้องสิได้บ่
ได้บ่อายได้บ่
ได้บ่น้อง
ได้
ตัวพี่ชายมาพบพ่อ อยากขอเกี่ยวหม่อมพนาง โอ้ย คนงามเอ้ย ว่าจะได้น้องหลา มีสู่มีแฟนไปเนาะ มาผู้จบผู้งามแต่
บอกว่ามีแล้ว ซื้อแม่นจักรพันธ์
ซื้อแม่นบ่
โอ้ย มาสั่งพระเอกแท้เนาะ
เนาะ
จะแม่นสวดลวดเอาผู้ใดผู้หนึ่งนี่แหม
เออ ว่าเนี่ย
หอมเขาแล้วเจ้าของจะไปหาผู้อื่นจังใดเนาะ
บ่แปลกใจเลยแม่ยกหลายขนาดนี้
เออ
หลายใจ
ปากหวาน
สิว่าได้บัดนี้
เอาว่ามาเบิ่งดูล่ะ
สะดุดใจได้รับรู้ความเว้าผู้ประสงค์ดี ด้วยศักดิ์ศรีไพลินอยู่ถิ่นดงขวางเขา
บ้านเป็นไพลินเตรียมบ่แม่นตัวนี้
ไผเห็นเงาแต่เพียงทาง บางเชยชมก้มละสละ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 
ดิ้นไหม
ไอ้ ท้องสุกอยู่พี่เด้อ ท้องสุก
น้อยเดียวแหม
จะจีบไหนเด้อเขาหึง
ผิวปานทองแต่งแต้มละออแย้มดังหน่วยดาว
สะอ่อน
ขอขอบคุณเด้อพี่เจ้าที่ถามข่าวเฮาสโย วาสนานำพาพบดังเทพองค์ลงไต มาแต่ไสไปยังบาง จังเที่ยวทางฮอดที ด้วยความฮักและหวังดี อยากฮู้จักมักคุณอนาพุ่นได้แวเฮือน
เป็นอีหลีบ่น้อ
ความเอกอาขาดเพื่อนโตเปียวเหนียวดาย บ่มีชายเที่ยวทางแวะถามยามยืน
แต้ว แต้วเบาๆ เด้อแต้วเด้อ ยายเขาหอม
โอ้ย อันนี้ก็ได้เนาะ
คันบ่ถือว่ากายเก โซเซลูบักละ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 
เอ้ย มักตะลินนี่ละว่านางเอกเฮา
โอ้ย บัดรับกับเฮาเขาลูกตำบัดปานนี้
อ่ะ หยุด หยุด หยุด
โอ้
ให้เขาเว้ากันก่อน
โอ้ย เอาโซ่มาผูกได้เพียงเหรอ
สี่
คือ
สี่
สี่หยังบาดเนี่ย
สี่
เอาเฝ้าสีทอง
โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น พระเอกครับผม ใจเย็น
สีหยังล่ะ
สิมาคุยเป็นหมู่น้อง รับรองนะว่าบ่แหนงเสน่ห์อาย
แค่สิคุย
บ่มีสู่มีแฟนเสน่ห์เดี๋ยวนี้
บ่ทันได้มีบ่โอ้ย
จ้า
ไอ้ก็บ่ทันได้มีคือกันนี่เด้อเนี่ย
แม่นบ่เนาะบาดนี้บ่แม่นสิมาตั๋วซื่อๆ
แม่นอีหลี
บ่
บ่ตั๋วดอกหลาแต้ว
เอานี่คือพระเอกนางเอกนะครับ พระเอกคำผุนร่วมมิตรกับนางเอกทางระเบียบวาทะศิลป์ พระเอก